ว่ามันดอกเห็ดเหรอพี่น้องนอนเป็นแยงเดี๋ยวไปเบิง คอยสิเหยียบแล้วเจ้าเชียร์ไปไป เออนี่แม่นี่หลี ไอ้หมูมันหมูมัน มอนโอ้ยสองดอกทุกคน นี่ค่ะ สองดอกสองดอก อู้ สามดอกอุ้ยสี่ดอกโอ้ย Warapornในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนเด้อจ้า ปะพี่น้องคะมื้อนี้ไปหาเก็บเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้อง กะแต่มื้อนี้บ่ได้มาผู้เดียวค่ะ มากับหมู่ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยว มากับหมู่สามคนมากับไอ้แขกกับน้องไหมค่ะพี่น้อง มามาหายางเลาะป่าเก็บเห็ดกันมื้อนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บเห็ดกับพวกวราพรเนาะจ้าป่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศป่าพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาเก็บเห็ด เขต เจ็ดแปดค่ะพี่น้อง เนาะในป่าคอมบูเย่ค่ะ ป่านี้ก็จะมีคนมาขี่จักรยานคือกันพี่น้อง ค่ะ ไปไปกันเลยค่ะ แล้วเจอแล้วดอกแรกแหกหมาน แต่เจ้าถิ่นนะ เนี่ยโอ้ยบักเจ้าถิ่นบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง เออ ตัวบักใหญ่เลยค่ะ อ่าเดี๋ยวจะเก็บงัดค่ะทุกคน แสดงว่าเห็ด นี่งามอยู่ตะเปาะค่ะทุกคนเดี๋ยวตัดขาให้ดูค่ะ นี่ น้องดำน้องดำขาโอง โอ้ น้องดำโอ้อันตรงนี้แน่นติ๊กเลยจ้ะ นี่ค่ะ แน่นติ๊กเลย นี่แน่นอีหลี ไปหาต่อค่ะ โอ้ยเจออีกแล้วค่ะทุกคนเนี่ย เนี่ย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  โอ้ อันนี้อันนี้เห็ดผึ่งหวานพี่น้องอันนี้เห็ดผึ่งหวานของแท้ อันนี้ของแท้ค่ะ นี่ของแท้อันนี้ผึ่งหวานค่ะทุกคน ไม่ไม่ใช่น้องดำนะอันเนี้ย ฮะ นี่ค่ะ มื้อนี้วราพรมาเก็บเห็ดกับหมูค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูมากับใคร โน้นผู้หนึ่ง มากับ มาสองคนมากับแก๊ง แก๊งเก็บเห็ดเซียนแก๊งแขก เพิ่นกำลังตัดขาเห็ดอยู่พุ่นพี่น้อง จ้ะมื้อนี้บ่ได้มาคนเดียวจ้า มื้อนี้มาเก็บเห็ดอันเขต เจ็ดแปดมันบ่ มาเก็บเจ็ดแปดค่ะทุกคนมาเด้อบ่านี้เห็ดออกแล้วพุ่นเด้ <laughs> เห็ดผึ้งแม่มดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็แกงแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ คือเนื้อมันเนื้อมันแน่นมันก็จะกรุบกรุบกรุบค่ะ อ้าวตรงนี้บริเวณนี้มีสามดอกเลยแต่แบบแมงกินเกลี้ยงเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวค่ะ เอ้ยตัวลิ้นหมา นี่ เห็นว่านี่มันเหลืออย่างเลย ดอกนี้สิ อันนี้ได้อยู่ นี่ค่ะ เดี๋ยวตัดขาค่ะ ตัดขาให้พี่น้องเบิงโอ้แข็งดีค่ะทุกคน ไม่ต้องตัดเยอะนะแบบนี้ นี่ค่ะ เวลาพ่นนางตัดขาเห็ดเหลียวไปเห็น ดอกหนึ่งตรงนั้นงามๆพี่น้องไปเบิ่งค่ะ ข้างหน้าค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ดอกนี้งาม งัดค่ะงัดแล้วงัดให้ทุกคนเลย งัดออกนี่ค่ะ งามไหมงาม งัดค่ะ นี่แข็งโป๊กเจอแล้วเจอแล้ว ดอกงามๆนี่ ตัดขามื้อนี้มากับหมู่ก็จะเสียงดังในจักหน่อย <laughs> พี่น้องค่ะ อยากได้แบบนี้ปะหาต่อค่ะ หานี่ดอกหนึ่งค่ะทุกคน เห็ดผึ้งแม่มดค่ะ กินได้ค่ะ ค่ะใส่กระตาไปต่อค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเห็ดไข่มุกค่ะพี่น้อง ดอกงามค่ะทุกคน นี่ งามมากเลยค่ะ โอ้โห สวยงามมากดอกนี้ เก็บค่ะ เห็ดไข่มุกนี่ก็งามค่ะ ดอกนี้ก็งาม นี่ค่ะ เอ้า กล่องหลุด วราพรลืมถุงมือ มือนี่ ก็จะ ไข่มุกนี่ก็จะออกลักษณะ ขาวๆชมพูค่ะทุกคนนี่ค่ะ เห็นไหมจ๊ะแบบนี้นะจ๊ะ ป่ะ นี่ก็ไข่มุกค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดไข่มุกค่ะ โอ้ย แล้วพอ หนึ่ง อีกดอกหนึ่งโอ้อันนี้ร่วงแล้ว อันนี้ดูได้ง่าย นี่ค่ะ วราพรจะเก็บเอาแต่ไข่ไข่มันนะ เห็นดอกหนึ่งอยู่ตรงโน้นจะไปเอาเห็ดไข่มุกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน บ่แน่ใจก็บ่ต้องเก็บเด้อค่ะพี่น้องเห็ดพวกพวกนี้ เพราะมันก็จะมีคู่แฝดอยู่ ถ้าเราบ่แน่ใจ ก็อย่าไปเก็บมันค่ะ นี่ค่ะ เห็ดไข่มุกค่ะ น้องไหมอยู่ไส ฮะ
แยกไงว่าอันนี้พิษอันนี้ไม่อันนี้
นี่ค่ะ
ได้ไม่ได้
นั่นแหละ เห็ดไข่มุก โอ้ย ค่ะ อืมอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวไปเอาอีกเห็ดไข่มุกค่ะทุกคน รับพ้นว่ามันเห็ดไข่มุกแหละเดี๋ยวไปเห็นไข่แว บานหมดเลย บานเลย แต่ตัวนี้ นะแมงกินเยอะละ เอาตัวนี้ กระตะ เก็บเห็ดไข่มุกค่ะ ดอกนี้บานแล้ววราพรไม่เอาจะเอาแต่ดอกตูมมันค่ะ สำหรับคนเก็บบ่เป็นก็อาศัยเก็บดอกบานค่ะ ไปกระตา ไปต่อ เออ เจอแล้วเจอแล้วข้างหน้าไอ้แขกนะทุกคน หันไปได้พอ ดอกบางงาม เอ้านี่มันอย่างนี่ เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ อันนี้เป็นเห็ดไข่มุก เดี๋ยว เดี๋ยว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 จะให้ดู แต่เห็ด เนี่ย โอ้ โอ้ จริงๆสองดอกค่ะ นี่ อย่างงามเลยค่ะทุกคน นี่ สองดอกค่ะ สุดยอด
เรียกลงมาทางนี้ตรงนี้
เก็บค่ะเก
ไหน็อีกไหมเนี่ย
บ งัดค่ะงัด งัดโกะเลยค่ะพี่น้อง งัดค่ะงัดนี่ค่ะ
มีไข่มุกงามๆเนี่ย
เออ นี่ค่ะ งามมากเลย เดี๋ยวดอกนี่ มันต้องแบบขาแน่นๆแบบนี้แหละ ใช่ไหม แต่อันนี้ไม่แน่น อืม อันนี้โดนกินแล้ว แต่เห็ด เห็ดป่านี่กะบ่มีหนอนปานใดเนาะจ้ะ เห็ดป่านี้ขาแน่นมาก ป่านี่นะทุกคนนะ เนี่ย
ฝนยังลงไม่เยอะ
อุ้ย มันฝนมันก็ตกเท่าๆกันนะ เนี่ยเห็นบ่คะพี่น้องค่ะ สังเกตกับคลิปอื่นที่เวลาพ่อนไปเก็บที่ที่เขตเจ็ดเจ็ดนะพี่น้อง ป่าอื่นน่ะ เห็ดมันเน่าข้างในอันนี้แข็งปุ๊กเลยค่ะไป
ดินมันไม่เปียกมาก
ใส่ตะกร้าค่ะทุกคนอุ้ยได้เห็ดงาม เกือบมันย่างไก่บ่ดอกนี่พี่น้อง นี่ ฮะ ค่ะ มาใส่กระตาไปต่อค่ะ ไหมพี่น้องมานี่ มาเก็บเห็ดกับหมูกับสิแลนน้ำหมูบ่นี่ละ cèpes ประสันว่า cèpes บอกโด อันนี้ cèpes บอกโดตัวกิ่ง มาอีกแล้ว นี่ โอ้ยนั่งเอากระตาตั้งไว้ นี่ นี่ มาเก็บแม่แม่เบิ่งกระตาแล้วเด้อหนึ่งเห็ดในกระตาแล้วน่ะเริ่มได้เห็ดกันแล้วเด้อนั่นเพิ่นได้ cèpes บอกโดเนี่ยครับพี่น้อง งัดค่ะงัดพุ่นนะตัดขาค่ะตัดขาเฮ้ยแน่นติ๊กมันวะ
อืมขาสวย
บ้ายงามขนาดเลย แบบนี้บ่ได้เอิ้นขวัญวะ
อ่ะ <laughs>
โอ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง นี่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  มาเด้อเห็ด cèpes บอกโดก็เริ่มออกแล้วป่านี่ มา ใส่กระตา ป่าไปต่อ
นี่ก็หาไปหาใดก็เลยพ่อ
อันนี้เพิ่น เพิ่นไปลักได้เห็ดพี่น้องเบิ่งทุกคนน่ะ
จุ่มเดียวเด้นี่
โอ้จุ่มเดียวสั่นว่านั่งเลยจุ่มเดียวอุ้ยมีแต่ดอกงามๆเบ้ยเปีย
แกแกใจเย็น
อืม
แก
ไป เดินต่อค่ะ ก็เริ่มเห็ด
นี่ว่าสิรออีกเลี้ยวหา
ตะกร้าเริ่มมีสีสันกัน
เลี้ยวหาโมบ่พ่อ
กันทุกคนแล้วค่ะ
ถ้าเป็น
โอ้ยเบิ่งดูนางนั่งไทยนั่งไทยเห็ดพี่น้อง เออ
ห้าดอก
มีกี่ดอก
ห้าดอก
ห้าดอก โอ้โอ้เดี๋ยว
ตั้งก่อน
นี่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 
โน่นโน่นโน่นก่อนดอกแรก
นี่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  นี่นี่ใช่ไหม
อ่ะฮะ
นี่พี่น้องขาอุ้ยค่ะงามค่ะงามอุ้ยดอกหนึ่งงามค่ะงามเป็นแถวเลยค่ะทุกคน
นี่นี่เห็นเห็นนี่ดอกนี้
นี่นี่นี่ นี่ นี่นุ่นนุ่นนี่มันยังนี่
นี่จะใช่
ฟังนี่ นี่
น่าจะใช่อีกมั้ย
มีไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ เอาเก็บ
นู่นเซฟอยู่ทางโน้น
ไหน
โน่นทางตะกร้าเนี่ย
เขาเจอเซฟ
เดินมาค่อยมาเจอดำ
เดี๋ยว นี่ดอกหนึ่ง
กันนั่นอีกดอกจุ่มอีกนี่อย่าเหยียบ
นี่ ไม่ดอกนี้ถ่ายแล้ว เอาเดี๋ยวนี่แหละเห็นมันเป็นพุ่มมันมีแหละอืม
ตอนเจอก็เจอแบบนี้แหละ
อืม โน่นเขาเจอ cèpes ดอกนี้ เห็นดอก นี่ค่ะทุกคน เขาเจอ cèpes ดอกนี้ค่ะเอาเก็บค่ะ นั่นว่ามันดอกเห็ดเหรอพี่น้องนอนเป็นไงเดี๋ยวไปเบิง คอยสิเหยียบแล้วเจ้าเชียร์ไปไป เออนี่แม่นี่หลีไอ้หมูมันหมูมัน มอนโอ้ยสองดอกทุกคน นี่ค่ะ สองดอกสองดอก อู้ สามดอกอุ้ยสี่ดอกโอ้ย ปนี้ห้องแห้งก็เก่า เออเนี่ยค่ะ โอ้โอ้ยตายบ่แม่งนินหมา นี่นี่นี่ดอกนี้งาม เนี่ย นี่ เออนี่ นี่นี่โอ้ยนั่นไม่ยังนั่นดอกหนึ่งอยู่ใต้พุ่มนั่น เดี๋ยวมันเห็ดบ่นี่ นี่ นี่คือ นี่คือเห็ดอะไร โอ้ใช่น้องดำขาวโอ่งฮบนี่ เนี่ยมาเก็บเอาไหม เที่ยแต่ดอกงาม
อืมค่อยๆย่าง
ๆมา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 เก็บเลย
ไม่สิไปเหยียบ
เก็บเลย
ใส่อ๋อ
นี่ เอาเก็บดอกนี้
เอาไว้ให้แขกเก็บมั้ง
โอ้ยแขกมันก็เก็บตรงนั้นก็ไม่เป็นไรหรอก
อืมงาขาวอวบๆเป็นบ่เป็นแมงดอก
บอมันบ่แม่งเลยนี่เห็ดบ่แม่ง
อืม อืมใครอยู่
นี่เอา มา เข้าไป
ลืมถ่ายรูปไว้ให้พ่ออันนั้นตอนแรกก็ได้
เอา มาเอาดอกนี้มาถ่ายรูปดอกนี้ก่อนก็ได้ ให้น้องไม้เก็บ
โอ้พู้นน่ะขาบักใหญ่
โอ้ยงัดค่ะงัด
แต่ว่าฝั่งนี้ไอ้นั่นไปละ
ว้ายบ่เป็นหยังนิดเดียวแบบ
ขายัง ยังงามเลยเนาะ
อืมโอ้
ที่หนูพ้อก็จั่งซี้
ตัดค่ะดีๆ เออ
อืม
กะสิซ่าแน่ค่ะพี่น้องเพราะว่า อัน Warapornมาเก็บเห็ดกับมันนางงามมื้อนี้
<laughs> ไม
นางก็สิปาดขาเห็ด
่ ปีละเทื่อสองเทื่อหนึ่งก็บ่ชำนาญคือจั่งผู้มาดู๋ดู๋เนาะ
เออ เออบ่แม่น
โอ้ บ่งามเลย
อืม อ่า
อืม
งามค่ะ นี่ดอกนี้เก็บดอกนี้ก่อนวางไว้อืม
โอ้ยดอกนี้มันไปหมดแล้วตัวนี้พี่จุ๋ม
เบิ่งดูตัดเบิ่งดูมันนี่ได้ดอกบ่
ได้แต่หัวเนี่ย
เออไม่ได้ก็ไม่เอาก็ตัดทิ้งเอาตัดทิ้ง ไม่เอาก็ตัดทิ้งเน่าไหมข้างใน เน่าเน่าเน่าก็ไม่เอา
เน่า
อันนั้นดอกนี้เนี่ยอืม เป็นบอลอย่ามันเหยียบมีบอล
โอ้ยอันนี้ก็ เหลือแต่หัว
เออก็ตัดออกไปอืม ทำใจค่ะ
ได้อยู่ดอกผัดใส่ไข่
อืม เออ อันนี้
อันนี้ก็ คงสิ
พูดนะเจ้าทินค่ะเจ้าทิน
เอ้ยเป็นตาย้าน
เออตัดค่ะอืม
อืม
อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปลอกทิ้ง
อืมเดี๋ยวค่อยอันนั้นไป
เดี๋ยวไปลอกที่บ้านเพราะว่า ลอกนี่ดำเลย
อืมงามอยู่อันนี้
เออ ดอกนี้ค่ะ
โอ้ยอันนี้ขาก็ไปละเครื่องหนึ่ง
อืม อืมอ่ะ อันนี้โอเค
<laughs> ขาก็ไปละครึ่งหนึ่งเด็กงามอยู่
อยู่นี่ก็ ได้ผู้ละ สามสี่ดอกอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
เป็นเลาะ
พูดนะจ้าไป เห็ดไข่มุกค่ะดอกงามๆค่ะทุกคนอันเนี้ย อันนี้ตะเปาะ ไปต่อค่ะ โอ้ยพี่น้องเลย เพิ่น สองสาวเพิ่นบอกว่าเจอนางงามมาสันว่า
ไปยนโฉม
มามาเยือนโฉมนางงามก่อนน้องโอ้ป๋านางงาม ของแท้ นี่ งาม เออนี่ โอ้งามจริงๆโอ้ ไอ้ลิ้นหมาตัวบักใหญ่เลยเอาเก็บ
นั่นไง ใส่ใส่อ๋อ
เออ
โอ้กำลังเกือบถ้า
แมงลิ้นหมากำลังกิน
ถ้าทิ้งไปนี่กินจนหมดเลยเด้นี่
เออ
อืม โปกไว้
นั่นแหละนั่นแหละ
ใคร
นั่นแหละค่ะ
ใครอยู่จักหน่อย
โอ้ย
ย่างจนเมื่อย
เออได้
ปลานี่
ได้อมเล็ดแล้วค่ะ
<laughs>
ใส่ตะกร้าค่ะ นี่ดูไอ้ เขียดน้อยเต้นดองดองไปนั่น
เอาแม่งหลายเตะมัน
ไอ้ข้างหลังวราพร ขาลายตะเปาะตะแปะ ไม่ใช่
ใช่ขาลาย
เหลืองเหลืองเหลือง
เหลืองขาลายแต่ไม่ใช่ส้ม
นี่ เห็ดผึ้งเหลือง
นี่
นี่ค่ะ แล้วก็มีเห็ดปวกตรงนั้นอันหนึ่ง นี่ค่ะ เห็ดไข่มุกดอกนี้งามค่ะทุกคน โอ้ สีมันออกได้ชัดเลยนี่ นี่ค่ะ แล้วก็มีโคนข้างใต้นี่ สีชมพูมันออกขาวชมพูออกแบบชัดมาก นี้คือ กินได้เลยค่ะ ส่วนเห็ดดอกนี้เป็น ไข่มุกคู่แฝดค่ะทุกคน นี่ต่างกันมากเลยเห็นไหม เพราะสีมันจะออกเทาๆ แต่ก็จะมีเกล็ดล้อมรอบเหมือนกันค่ะ ส่วนไข่มุกจะเป็นสีชมพู นะ ทุกคนค่ะ นี่ให้พี่น้องเบิ้งจ้ะไป ไปต่อค่ะ กินแล้วตายค่ะ ส่วนตรงนี้ก็โอ้ยเป็นบริเวณป่า แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ป่าค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ บ้านเขาก็ คือหมากเล็บแมว หมากเล็บแมวป่า เดี๋ยวชิมดูก่อน นี่แมนมดตรงนี้ <laughs> หวานอยู่ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน อันนี้ไม่ได้ปลูกนะ มันขึ้นเองนะ นี่มันอยู่ในป่านะ ส่วนพันธุ์อยู่บ้านก็มี แต่นี่เป็น ของป่าค่ะ ที่หลายๆคนอยู่ต่างประเทศเพิ่นพากันไปเก็บ แบบนี้ เก็บให้ทุกคนดู ค่ะ นี่ค่ะทุกคน แบล็คเบอรี่กับป่า เดี๋ยวซิบให้เบิ่งค่ะพี่น้อง มาเก็บเห็ด ไปกินผลไม้ป่า อืม หวานหวาน หวานเหมือนต้นที่อยู่ที่บ้านเลย ฮะ เนาะ มีฝรั่งมาแต่ค่อยกินผลไม้ป่า หวานมากเลยนี่ บ่ตายแล้ว รอดตายแล้วค่ะ อืม หน่วยหนึ่ง อ่ะพอแล้ว สรุปเก็บเห็ดเช้านี้ ของผู้นี้ได้แต่เห็ด cèpes อันนี้ก็ได้ cèpes งามๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ ได้แล้วผู้ละแก่งกับพี่น้องขาของ Waraporn ได้ทั้ง cèpes ทั้งเห็ดไข่มุกค่ะ เนี่ยก็ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ด้วยจ้า ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ